ไพบูลย์ดังที่เลยครับ ดังที่เลย
ค่ะก็ กราบเรียนท่านประธาน SMC นะคะ และคณะผู้นำนะคะแล้วก็ว่าที่ข่าวไดมอนด์นะคะ ผู้นำทางพัทยาด้วยนะคะดิฉันนางบงกชธรไพบูลย์นะคะ ซึ่งเป็นผู้นำจังหวัดตราดนะคะ ได้มีการ วางมือในการทำธุรกิจมานานพอสมควรนะคะมาทำด้านจิตอาสานะคะซึ่ง คณะที่มาก็ต้องขอขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะซึ่งมาจากสมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดตราดนะคะซึ่งดิฉันเองเป็นประธานอยู่ขอเสียงตบมือให้ทีมงานเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาให้กำลังใจในวันนี้นะคะ วันนี้ที่ตั้งใจมานะคะ ก็ประทับใจเรื่องผลิตภัณฑ์นะคะสามทหารเสือซึ่งได้ลองแล้วเมื่อ4 วันที่แล้วนะคะสิ่งที่ได้กับตัวของดิฉันเองก็คือระบบขับถ่ายนะคะมีปัญหามาตลอดนะคะเรื่องระบบขับถ่ายมาหลายปีแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะธาตุหนักค่ะแต่ประทับใจนะคะทานแล้วก็ได้ผลนะคะก็เลยประสานงานและติดตามกับท่านประธานขอทราบรายละเอียดนะคะก็เลยมี การเปิดใจกับทีมงานที่จริงแล้วสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดตราดซึ่งดิฉันเป็นประธานนะคะ จุดประกายจากตัวเองหนึ่งคนนะคะแล้วก็สร้างค้นหาสตรีไทยที่มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ตอนนี้นะคะจังหวัดตราดมี300 กว่าท่านตบมือให้ดิฉันเลยค่ะ จากการทำงานมา7 ปีเข้าปีที่8ทำไม่มีเงินเดือนนะคะอย่าเข้าใจว่ามีเงินเดือนนะคะแต่ดิฉันทำเพื่อประชาชนทำเพื่อมวลชนทุกที่ที่ขอความช่วยเหลือทั้งที่ดิฉันเองก็ไม่ได้ร่ำรวยมามากมายนะคะแต่ว่า ด้วยใจที่เราอยากจะให้มันเลยสง่างามมันมีคนศรัทธามีคนเอาของมาให้เราก็ต่อยอดเป็นสะพานบุญนะคะแล้วก็ทำมาโดยตลอดจนทำให้อำเภอจังหวัดรู้จักหน่วยงานของเราดีและยอมรับมีหนังสือเชิญประชุมมีบทบาท เป็นระดับต้นๆของจังหวัดก็ว่าได้นะคะและนี่เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจนะคะทุกท่านคะ7 ปี 8 ปีดิฉันทุ่มเทกับการให้กับการจ่ายกับการเสียสละแต่ถ้าดิฉันเข้ามาในธุรกิจนี้นะคะเรามีความสุขในการทำนะคะและก็ทำแล้วได้เงินใส่กระเป๋าถามว่าดิฉันจะบ้าทำไหมคะ ค่ะถ้าไม่ได้เงินยังทำมา7-8 ปีไม่เคยหยุดนะคะอันนี้เรื่องจริงไม่เคยหยุดที่จะทำก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวนะคะไม่เคยตำหนิไม่เคยท้วงติงเพราะเป็นงานที่คุณแม่ชอบนะคะก็ อันนี้แหละค่ะ จึงเป็นการปิดการขายที่ง่ายๆกับทีมงานนะคะดิฉันเปิดฝึกมา7 รุ่นนะคะก็เลยบอกทีมงานว่าเดี๋ยวส่วนมากทีมงานไม่เรียกประธานเรียกแต่หัวหน้าติดปากกันนะคะก็บอกเดี๋ยวหัวหน้าจะไม่เปิดรุ่น8นะขอพักสัก2 ปี 2-3 ปี ก็ลองคิดนะคะว่า 2-3 ปีนี้เราจะทำรายได้ใส่กระเป๋าได้อย่างไรก็เพียงแค่คิดนะคะแต่ก็โชคดีที่โอกาสชาเข้ามาในชีวิตพอดีนะคะขอเสียงปรบมือให้กับดังๆเลยค่ะ เป็นการบังเอิญจริงๆนะคะก็เลยได้ทดลองแล้วก็มีความ จึงได้มาเป็นวันนี้นะคะแต่ก็ทุกท่านที่มาส่วนใหญ่ดิฉันจะปิดมาหมดแล้วค่ะไม่ต้องให้เหนื่อยท่านประธานแต่ท่านประธานแค่ทุกท่านให้อยากให้มารู้บรรยากาศว่าการมาทำอะไรบ้างมีสรรพคุณอย่างไรนะคะเพราะเขาศรัทธาในการทำงานของเราอย่างเอาจริงเอาจังอยู่แล้วค่ะก็ต้องขอขอบคุณวันนี้ส่วนมากก็เป็นผู้นำหลักมีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือทุกคนนะคะและทุกคนก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะฝากเนื้อฝากตัวนะคะสวัสดีค่ะ ขอเชิญต่อไปค่ะ
ค่ะก็สวัสดีพี่น้อง ทุกคนนะคะที่ มีคนจังหวัดตราดนะคะก็ได้รู้จักกับหัวหน้าเป็นอย่างดีนะคะ ก็ได้ เป็นคนแบบสู้ค่ะสู้แล้วอดทนแล้วไม่ถอยหนูบอกว่าทุกอย่างก็ที่ผ่านมาเยอะนะคะ ไม่ว่าอะไรนะมันทำมามากมายละเพราะหนูไม่ได้ต้องการที่จะเป็นผู้นำอะไรในหมู่บ้านไม่ได้ชอบเป็นผู้ใหญ่กำนันหรือทำงานราชการอะไรหนูไม่ได้ชอบแต่หนูชอบเนี่ยสำเนียงเพลงเมาอย่างเงี้ยที่ชอบคือทุกอย่างเลยชนอ่ะเอาเลยหลักมืออะไรแต่ทาง400บริษัทหนูจะบอกเลยหนูว่าเจ้าแม่อาหารเสริมทุกอย่าง อะไรนะบอกเข้ามาหนูบอกรู้จักหมดใครเรียกคุณตรงไหนหนูรู้จักหมดราคาเป็นหลัก 3-4 หมื่นมาถึงบ้านควักจ่ายหมดไอ้นี่แค่ 2,000 บาทหนูก็ไม่จ่าย ไม่ได้รู้จักเลยไม่ได้อะไรเลยไม่ได้คิดมาก่อนเลยพูดอยู่ในใจเนี่ยเบื่อเบื่อตลอดเลยเบื่อคำพูดเบื่อชวนคนชวนเลยเดี๋ยวเมื่ออย่างนั้นเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวอันนั้นไอ้นี่ก็ดีไอ้นั่นก็ดีทำมาเลยรู้กี่สิบปีละตั้งแต่อายุเท่าไหร่20 กว่าหนูรู้จักอาหารเสริมที่คนนี้รู้จัก ป่านนี้อายุ50 กว่าแล้ว มีลูกเขยละยังไม่เคยได้หยุดทำในเรื่องความสวยความงามเนี่ยหนูบอกว่าหนูทนทุกอย่างเลยมีเราไม่รวยต้องสวยไปก่อน หนูทนตรงนี้ คือบริษัทเนี่ยขายไปตรงไหนขายที่อยู่ไปสบายไปไม่เคยอายคนเขาก็ซื้อหนูทุกคนเลย มีแต่คนที่ว่าพูดสู้หนูไม่ได้แหละที่ว่ามาว่าหนูแล้วแบบอย่างนั้นอย่างนี้แต่หนูขายได้หนูไม่สนใจคำพูดของใครหนูว่าคือสู้แล้วอดทนหนูก็เลยรู้จักหัวหน้าเนี่ยมีแล้วนะชวนอีกแล้วใช่ไหมกี่ครั้งแล้วอ่ะกี่ครั้งละหนูถามว่ากี่ครั้งละไม่เคยเจ็บก็ต้องไม่เคยจำหนูว่าไม่เคยเจ็บไม่จำมันเหมือนต้องสู้อ่ะเหมือนอะไรไม่รู้อ่ะมันต้องแบบเอ้ามาก็ต้องเอามาสู้กันไม่เคยถอยหนูก็เลยมารู้จักนะหน้าอะไรแนะนำมาชาอะไรรู้หนูก็คือสุขภาพไม่ค่อยดี ถามว่าที่บ้านเนี่ยกองอยู่เป็นหมื่นๆนะแต่อาหารเสริมมาเต็มไปหมดถามว่าขายทุกวันไม่หิวสะพายขายทุกวันเนี่ยวันนี้ยังหิวมาเนี่ยถ้าพี่พัดไปกี่พัน หิวมาหนูก็กลัวหัวหน้าให้หนูจะเอาอะไรนักหนาหนูเลยไปไหนคนว่าหนูก็กลัวเลยขายไปหมดเลย แล้วก็หนูก็เลยมารู้จักหัวหน้ามาก็เลยชวนมาสุขลานะคะ ก็เลยบอกว่าลองดูอีกสักทีแต่ว่าคือมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพคือมันเป็นคนไหลย้อนมาท้องคนหลังอยู่นะเมื่อวานเนี่ยยังไม่ได้ทานชา เวลาเรากินอะไรเข้าไปนี่หนักท้องมันจะไหลโจ๊กโจ๊กไปแบบทั้งวันเลยอะไรแบบเนี้ยหนูเคยเป็นลำไส้แปรปรวน เลยไปหาหมออะไรก็เลยลงมาทานชาหัวหน้าแล้วเมื่อวานเย็นหัวหน้าเลยโทรบอกหนูว่าตอนนี้เรากินโกโก้แล้วพอพูดเดินมานี่ไม่ได้เป็นอะไรเลยวันนี้ไปบ้านมากินอะไรมันไม่ได้ร้องท้องหนูไม่เป็นอะไรไม่ได้ร้องเลยมันถึงร้องไปชวนผัวกินต่อมผัวกินวันนี้เราไปบอกไม่ต้องกินหนูชวนเพราะว่าผัวเป็นเบาหวาน มันทำไงเลยอยากจะแนะนำเขาสู้ตั้งหนูไม่ถอยละไปไหนถึงไหนถึงกันอะไรถึงค่ะขอบคุณ
แต่พอสามีเสียก็หยุดทำที่สามีเสียมา20 ปี ก็เป็นไม่อยู่ก็20 ปียังไม่มีสามี ยังลูกคนเดียวค่ะลูก6 คนหลาน10 คนค่ะตอนนี้อายุก็60แล้วค่ะ กินทุกตัวค่ะ ก็เชิญมาก็จะลองกินเลย ได้ที่เจอที่บ้านมันเยอะแยะเลย จากน้ำหนักอายุน้ำหนัก75ตอนนี้เหลือ57ค่ะ ความดันเบาหวานอะไรไม่มีสุขภาพดีค่ะ
ขาวขาว
ก็ลองจากกินตัวนี้ค่ะ
ครับครับมั่นใจเลย
คุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะพี่ หนูชื่อพิทยาภาสมัคร หนูก็ทำงานบริษัท แล้วก็หมดมาเยอะเจ็บมาเยอะ
เรียกว่าเจ้าแม่ขายตรงเจ้าแม่ขายตรง
คือหนูเป็นคนแบบเรียกไม่ต้องไปทุกที่เป็นคนที่ชอบไปสวนอะไร แล้วก็ถ้าเราแบบ มาอยู่ตรงของพี่กลิน เจ็บมาเยอะหมดหลายอยู่ก็เลยหยุดเลยหนูก็ไม่ทำอะไรแล้ว แล้วพออยู่มาก็มารู้จักกับคุณอาคือหนูเรียกกันแบบพี่หนู เรียก วันนั้นแกนัดให้หนูไปเอาเสื้อ คือไปงานอาสานี่แหละค่ะศิลปากลับมาเฮ้ยแกออกไปเอาเสื้อนะ พี่เตรียมเสื้อไว้ให้ กำลังจะไป อะไรบริจาคของ ให้เด็กโรงเรียนอีก3โรงเรียน ได้เลยพี่เข้าไป พอไปถึงปุ๊บแกพูดสองคำเลยค่ะพี่หนูปิดเลย
ครับ
ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนหนูยอมรับนะคะ3 วัน 4 วันนี้วันที่5แต่หนูอ่ะ คือหนูเอาชา หนูกลัวจะแม่ผมใช่ไหมคะหนูก็ใช้ไอ้ฟองใช้ฟองของน้ำคือ แล้วหนูก็ทาแบบเช้า คือใส่แบบเรียกอะไรใส่กระบอกอ่ะกระบอกที่มันเก็บอุณหภูมิได้อ่ะหนูใส่แบบนั้นเลยหนูก็
ครับ ครับ ครับ
กินแบบนั้นแล้วตื่นเช้ามาหนูก็ผสมกับ
ครับ
กาแฟด้วย
ครับ
3 วันรู้สึก สบายขึ้น แล้วก็ใช้ กากชา
ครับ
หนูอยากให้ดูมากเมื่อก่อนอยากให้ดูแบบมันหาไม่รู้จะหาแบบไหนอ่ะทุกวันนี้คือใช้ค่ะ3 วัน
โอ้
4 วันวันนี้ที่ห
ครับ
นูทานะคะแล้วหนูก็หมักมันไว้อะค่ะหมักมันไว้สักประมาณ10
ครับ
นาที วันนี้หนูภูมิใจมากเลยค่ะหน้าหนูใสขึ้นเยอะเลยคนค่ะ
สวยครับครับครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเกสรค่ะ เป็นครูบำนาญนะคะ ไม่สัมผัสเรื่องการขายไม่เป็นเลย เสร็จแล้วน้องงานบอก อาจารย์มาช่วยกันหน่อย บอกว่าแล้วขายอะไรก็ทำอะไรไม่รู้เรื่องเลยแล้วจะปิดยังไงถ้าเป็นตัวมาแล้วกันก็เลย มาโดยที่ไม่ตั้งใจเลย
ครับ เดี๋ยวรวยวง
ขอบคุณมากค่ะขอให้รวยๆทุกคนเลยนะคะ
ยุบสิ
จะ82แล้วค่ะ
จะ82
ขอบคุณมากครั โอ้โห เอาอยู่ตรงไหนมาเนี่ย
มีอะไรยิ่งหมดเยอะกว่าคนเรา ตอนแรกเรื่องไม่เอาเองขายรถเครื่องไปทำ ต่อมาตอนนั้นทำงานโรงงานอยู่ครับต่อมาก็ไอ้บริษัทอะไรนะเครื่องเองก็ไม่เป็นไรก็มีกองชุดผมขายกองชุดไปฮะลงสมัครหมดแล้วนะฮะลงสมัครหมด มาวันนี้แม่บอกห้ามก็มาจะไปไหนขายกีตาร์ไปสองตัวครับ ยังไม่ได้สมัครนะครับแม่บอก
ขายกีตาร์สองตัวโอ้โห
2,000 2,800 สองตัวเลย3,000โอ้โหเอาสมัครก็เลย ขายหมดเลยเขาแหวนก็ต่อเลยเขาไป โอ้โห จริงๆเพราะว่า ใช่
มีตัว
เพราะว่า
ครับเดี๋ยวจะเลยแบบงง
แต่ว่าเมื่อกี้เขาไม่กินชา ผมกินแล้วมันใส่ร้อนท้อง
ใช่ครับ
มานะแล้วก็กินไอ้ กินอะไรมันดึกแล้วนะต้องมากินหมดแต่ยาโรงพยาบาลกินตลอดกินจนมันเป็นยาคุรากินไปแล้วไม่แพ้ แล้วเขาให้กินชาเลยก็กินเต็มที่เลย3 แก้วนะของฟรีกินกินกินแบบนี้เดี๋ยวแล้วตอนนี้มันไม่มีแผลมันไม่แผลพอมันไม่แตกอันนี้ก็คือเราได้กินตัวเองนะ เดี๋ยวเราลงสมัครไปแล้วเอาไปกิน
ครับสมัครฟรีครับไม่เสียตังค์ครับ
เราก็ให้พ่อให้แม่กิน
ครับสมัครฟรีไม่เสียตังค์ครับ
เสียตังค์
ไม่เสียนะผม เพราะตอนนี้ไม่เสียตังค์สมัครฟรีนะ แต่เขาเองครับ
ครับก็เลย
สมัครฟรีแต่ซื้อของ
เป็นมีก็ได้เลยกีตาร์เลยมีอยู่3 ตัวขายไป2 อันเลยตัวครับผม
โอเคครับ
อันนี้แต่มันลงอีกละ เอาเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
คือชีวิต เลี้ยงหมา